สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อันมาเสนอเมนูอันผัดกะเพราเด้อผัดกะเพราปลาซิวพี่น้อง จะเอาอัน ปลาธรรมชาติหามาได้เนาะพี่น้องเนาะจะลองผัดกะเพราดูเนาะ ไปรับชมเลยครับผม ปลาเล็กปลาน้อย จะมาผัดกะเพราเด้อพี่น้องเออปลาซิวปลา ต่างๆนะนะ
ปลารวม
พริกแกงลงไป อีกแล้วพี่น้องเอ้ยผัดพริกแกงอีกแล้ว ผัดพริกแกงพี่น้อง เมนูของพี่อ้วนอีกแล้ววันนี้ติดตามชมพี่น้องเลย พี่น้อง ปลาซิวปลาซิวปลาซิวพี่น้องปลาซิว ปลาซิว ปลาซิวปลาซิว โอ้พี่น้องเลย ปลาซิวปลาซิวผัดพริกแกงพี่น้องเลย ผัดกะเพราอีกแล้วผัดกะเพราปลาซิวพี่น้องเลย โอ้ สุดยอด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  น้ำสักหน่อยพี่น้องน้ำสักหน่อย รอเดือด ปลาซิวพี่น้องเลยมีลูกปลานิลผสมมาสองสามตัวพี่น้องเลย โอ้ ปรุงรส รสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลก็หนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยพี่น้องสักหน่อยเพราะอร่อยอร่อยพี่น้อง เสร็จแต่ตามด้วย ตามด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อยพี่น้อง เราก็ กลับไปกลับมาคนกลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ย รสชาติ ปลา ปลาธรรมชาติพี่น้อง คนมาเขาจะอันยุ่ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอใส่เครื่อง แล้วก็อ่า ลูกโดดใบมะกรูดหอมหัวใหญ่ หอมซอยกะเพราพี่น้องเออลงไป สุดอ้วน โอ้ โอ้ ถ้าคนมาเขาจะอันมุนพี่น้องเลยปลาซิวจะมุน ไปเขา โอ้ เอาเอาสักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ฝาปิดลงมันเดือด
โอ้ สุกแล้ว สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟเด้อพี่น้องเด้อทีนี้เด้อ โอ้เดือดแล้วทีนี้พี่น้องเด้อสุกเรียบร้อย ตักเสิร์ฟ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะฝาก เอาเอาเอาลองชิมเบิ้งลองชิมเบิ้งตักคำไม่ใหญ่เบิ้ง ตักคำไม่ใหญ่เบิ้งพี่น้องเอ้ย กับแก้มตัวนี้ปื้อเอาตะคำเบิ้งเอาคำเบิ้งเอาเอา ฮึบโอ้ยคักขนาดแซ่บวะ เออเอาเอาเอาคนละมือสองไม้คนละไม้ละมือ จัดไปพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ